สวัสดีค่ะมื้อนี้ยายแก้ว Family สิพามาเบิ่ง มักเฟืองใส่ขี้ไก่แกบเนาะว่ามันแห้งบ่เฮาก็เปิดเบิ่งถ้ามันแห้งเฮาก็รดน้ำพี่น้อง อยากแห้งอยู่นี่พี่น้อง อยากแห้ง แห้งเฮาก็รดน้ำเนาะ เห็นบ่ มันแห้งเฮาก็ต้องรดน้ำถ้าบ่รดนี่ มันก็บ่เป็นเนาะพี่น้องถ้าบ่รดน้ำคือบ่เป็นเลย ต้องรดให้มันชุ่มๆนี่มันเกิดเห็ดเลย เกิดเห็ดโคนน้อย
ใช่ล่ะ โอ้ปลูกเห็ดปุ๋ยได้เห็ดพร้อม
นี่
นี่เลยเห็ด
เอาเจ้าน้ำมาหดบัด
เห็ดขี้ข้วยบ้านเฮาเอิ้นเห็ดขี้ข้วยว่าซั่น อ่ะอันยายแก้วหดน้ำซะก่อนแห้งโพด ที่จริงเขาเอาเฟืองปกด้านหลังมันเอาเฟืองปกข้างหลัง
เพราะว่าเราต้องหดน้ำให้มันชุ่มเลยพี่น้องถ้าบ่ชุ่มก็คือบ่เป็น
เอาเฟืองปกหลังมันไว้เนาะ
ก็คือบ่เป็นปุ๋ยหมักพี่น้อง เราต้องตรวจเช็คเบิ่งเรื่อยๆเนาะ ต้องเช็คเบิ่งเรื่อยๆบ่แม่นโอ้ยข่อยหมักไว้แล้วข่อยสบายบ่แม่นเด้ ต้องตรวจเช็คเบิ่งว่ามันแห้งบ่ มันร้อนแห้งบ่
หกเจ็ดมื้อเราจะมาเบิ่งเทื่อนึง
มันยังบ่ทันได้อันนั้นจุลินทรีย์มันบ่เดินเพราะว่าน้ำมันแห้ง
มันบ่ฮ้อนเลย
แม่น
เนื่องจากบ่มีจุลินทรีย์ เอาบ่บ่มีจุลินทรีย์บ่มีน้ำ
คือมันทำงานบ่ได้มันบ่ซุ่มเนาะ เราก็ต้อง หดให้มันซุ่มๆพี่น้อง นั่นแหละหดให้มันซุ่มๆ
ใส่เฟืองเข่าปกหลังมัน กองนี่เป็นขี้ไก่ล้วนๆ
เดี๋ยวมือไม่ตรวจเช็คอัน
มีทุกกองพุ่นกองหนึ่ง
ตรวจเช็คอันปุ๋ยไผ่เนาะอ้ออันใบไผ่ใบไผ่มักเนาะ
พุ่นกองหนึ่ง
ว่ามันแห้งบ่เราก็ตรวจเบิ่งมือละ กล่องเนาะ กัน กันย่านเมื่อยเนาะ ย่านเมื่อยก็ตรวจเช็คมือละหน่อยเนาะ แล้วเราก็เฮ็ดไปเรื่อยๆเพราะว่าหน้าฝนมันเฮ็ดบ่ได้พี่น้อง เพราะที่เฮามัน หน้าฝนมันเฮ็ดมันด้านเป็น มันเปียกมันแฉะ เดี๋ยวกลนมึงก่อน
สิซับๆเบิ่งข้างในดูเป็นจังได เคลียร์เฟืองออกก่อนก็ได้เพราะเฮาเฟืองปกหลัง
เคลียร์ละ
เปียกอยู่เด้อล่ะ
ครับบ่ปานใด
ซ้ำนี่ละพอดีอย่าให้มันเละหลาย มันเริ่มย่อยแล้วจ้ะ อ่ะอยู่ไกลกล่องปุ๋ยอุ่นหุ่มๆอยู่นี่
นี่เนาะเฮาก็คลุมผ้าไว้คือเก่าบัด
อ่ะความชื้นได้อยู่มันแห้งแต่หลังมันซื่อๆหรอก
เฮาก็คลุมไว้คือเก่าเนาะบัด
แห้งแต่หลังซื่อๆทางในมันเปียกอยู่ กำลังอบ
มันเป็นผ้าอัน อันที่ ผ้ายางมันเคลือบมันเบิดแล้วพี่น้องมันเลยอยากแห้ง
ซ้ำนี่ละคุ้มซ้ำนี่ละพอดี บ่ต้องเอาหยังทับอีกหรอกพอดีเลยนี่
เก่า
อืมคลุมผ้าไว้เหมือนเดิม ทับตื้มกันเข้าไป
วัสดุเหลือใช้ผ้าใบขาด <laughs> ผ้าใบห้าง มาปกตื้มกันอะไรมันขาดมาก็ตากเอา หาเนี่ยเต็งมันดีพี่น้อง มาเต็งก็ได้ลบ
เมื่อวานลมแห้ง
ลมเปิดมันแห้ง
มื้อนี้บ่มีมีดิบซิมมื้อนี้ <coughs> อ่ะ ทับตีนผายางไว้เนาะ กันลมเปิดมันว่า
ง่ายๆก็บ่ยากพี่น้องเฮาเฮ็ดเทื่อละหน่อยมันก็บ่ยาก รีบปิดที่ตอนนั้นเฮาก็ เต็งตีนมันเนาะ
ตรวจเบิ่ง กล่องปุ๋ยเฮา
มีหมองขาดอยู่ก่อน
เป็นหยังซ้ำนั้นบ่เป็นหยังระบายอากาศนิดจักหน่อย
แต่วัสดุเหลือใช้ทั้งนั้นพี่น้อง ไอ้แก้วเอามาไว้ถ้าใส่นะ ติงไว้บ่ติงบ่ได้ลม อ่ะสิพาไปเบิ่งอันผักแหนงผักบัดนี้ ว่าเขาใส่ปุ๋ยอันนี้ มันดีจังใดมันงามโดนมัน ได้ขายตลอดได้กินตลอดเนาะเขาก็ไป ว่านี่ก็ตัดขายเนาะ นี่ก็ว่าสิตัดไปหาเลาะเนาะ เพราะว่ายายแก้วว่างเลยเด้ยายแก้วบ่ได้ทำงานแล้วยายแก้วต้องไปหาขายผักบ้าน เตรียมตัวหาขายผักแหละทีนี้ เนี่ยแหนงมันขนาดตัดไป สุดหนึ่งแล้วเด้นี่ สุดสองก็ตัด ตัดไปเรื่อยๆพี่น้องเห็นไหม งามบ่แหนงคะน้านะ อ่อนๆอวบๆกรอบบ่เหนียวบ่เป็นเส้นพี่น้อง บ่เคยฉีดยาแม้แต่ข้างเดียวเนาะ ผักยายแก้วผักปลอดสารพิษเนาะ มื้อนี้ยายแก้วก็สิตัดไปหาเลาะขายอ้อมบ้านนะมื้อนี้ นี่ ก็สิบ่ตัดไปหลายดอกพี่น้องเพราะว่าคนปลูกผักหลายเนาะ ว่างๆยายแก้วก็สิมาเฮ็ดคลิป ทำปุ๋ยไว้ถ้าใส่หน้าฝนเนาะเนี่ย เนี่ยได้กินตลอดนี่พี่น้องกวางตุ้งเขียวอันนี้ นี่เห็นบ่แหนงมีแต่แหนงคะน้าด้วยนี่พี่น้อง มีแต่แหนงมันเด้นะนั่นกำลังไงก็ตัดขายแน่นะ เพื่อกินตลอดเลยเห็นบ่โดนอายุยืน จนกลัวเฮาอยากฮื้อพุ่นแหละเห็นบ่ กินไปตลอดขั้นปลูกแบบ อินทรีย์น่ะมันอายุมันยืน ออกติ่งออกแหนงดี บ่ค่อยเปื่อยเนาะนอกจากเฮาสิฟ้าวว่าอยากปลูกใหม่อยากเฮ็ดใหม่ ยายแก้วว่าท่านฟ้าวช่วงนี้ จนกลัวว่ามัน เบิดคุณภาพพุ่นละจังสิฮื้อฮื้อตากดินไว้แล้วก็สิปลูกหม้องเก่าเนาะ ปลูกหม้องเก่าเพราะว่าบ่มีที่ปลูกเด้ น่ะเห็นบ่ แต่มันบ่ยอดบ่ใหญ่แหนงแขนงมันมันหลายแหนงแล้วเนาะพุ่น สี่แหนงห้าแหนงแล้วพุ่นพุ่นเห็นบ่ บักหุ่งก็ขาย ขายสิเบิดแล้วพี่น้องพุ่น เพิ่นเพิ่นออกมาซื้อเนาะ ก็มีพอได้ขายอยู่ดอกต้นน่ะก็เบิดสิเบิดแล้วเนี่ย เห็นบ่ ดกดก สิเบิดแล้วเพิ่นมาซื้อเมื่อวานนี่นะเนี่ยเห็นบ่ขะแนงเก็บกินซุมื้อเนี่ย มันก็แตกแหนงใหม่ขึ้นเรื่อยพี่น้อง แต่สิให้ใหญ่บ่ใหญ่เพราะว่ามัน แหนงแหนงมันมันสิบ่ใหญ่คือต้นแรกมันเด้พี่น้องนะ นะ แต่ว่าก็หวานเนาะ หวานคือเก่า บ่บ่ บ่เหม็นเขียว ที่ออกหวานหวานเนาะ ดอกบักม่วงก็เต็มนึงผุนพี่น้องแต่มันสิจับบ่นะ อ่ะ มึงเนี่ยผุนอันนี้ก็ จนแก่ก็สิเอาในมันตัวเฮ็ดแนวใด เนี่ย สุดท้ายนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ช่องยายแก้ว Family หน่อยนะคะขอบคุณค่ะบ๊ายบาย